วันนี้นะคะสำหรับเกษตรกรนะคะที่เข้าร่วมโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาท วันนี้วันที่ สิบ กันยายนนะคะ จะมีการโอนเงินที่เป็นรอบเก็บตกพิเศษให้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้นะคะ ในช่วงแรกที่มีการโอน เกษตรกรนะคะสำหรับผู้ปลูกข้าวนาปรังนะคะ วันนี้วันที่ สิบ กันยาก็ลองตรวจเช็คบัญชีของท่านดูนะคะ ว่ามีเงินเข้าหรือเปล่า ท่านใดที่ไม่เข้าวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีในรอบวันที่ ยี่สิบ กันยาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็รอบอีกรอบนึงก็คือ สามสิบ กันยาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ นาปีก็จะทำการโอนเงินให้ในทุกๆวันที่ สาม แล้วก็วันที่ สิบแปด ของเดือนค่ะ ก็โอนพยายามโอนให้จนจบนะคะ ครบโครงการนั่นเอง ก็ลองตรวจเช็คยอดบัญชีของท่านดูนะคะ ว่าจะมีเงินเข้าหรือเปล่าสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังในวันนี้ค่ะ